สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบทั้งน่าทึ่งแล้วก็ชวนให้คิดตามเยอะเลยค่ะ คือกรณีของคุณหมอบี เสกสรรทรัพย์สืบสกุลนะคะ
ครับผม
คือโปรไฟล์เขาน่าสนใจมากนะคะ จบปริญญาโทด้านการเงินมาจากสหรัฐอเมริกาเลย แต่ว่ากลับมาเป็นที่รู้จักมากๆในฐานะคนที่สื่อสารเรื่องเหนือธรรมชาติได้ หรือบางคนก็บอกว่าเคยปราบผีด้วยซ้ำ
ครับใช่เลยครับ
มันก็เลยเป็นส่วนผสมที่ดูแปลกดีนะคะ ระหว่างโลกสมัยใหม่มากๆ กับความเชื่อที่แบบอยู่กับสังคมไทยมานาน
ครับ เป็นจุดที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสำรวจปรากฏการณ์นี้นะครับ ไม่ใช่แค่เล่าเรื่องคุณหมอบีอย่างเดียว แต่เราจะพยายามเชื่อมโยงกับมุมมองทางจิตวิทยาด้วย
อ๋อค่ะ
เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ไอ้รากฐานความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือประสบการณ์ที่คนเรียกว่าเห็นผีหรือหลอนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่ คือเราจะอิงจากทั้งประวัติของคุณหมอบีเอง แล้วก็หลักการทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องอะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จากโปรไฟล์นักการเงินเนี่ยนะคะ สู่คนที่มีข่าวว่าเห็นวิญญาณตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็บทบาทในอดีตที่ดูจะเข้มข้นเหมือนกัน แต่เหมือนช่วงหลังๆ นี้แนวทางเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
เปลี่ยนไปเยอะมากครับ คือมีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างชัดเจนเลย จากบทบาทเดิมๆนะครับ กลายมาเป็นเหมือนธรรมทูตมากขึ้น คือเน้นหลักธรรมทางพุทธศาสนาทำงานช่วยเหลือสังคม
อืมค่ะ
ที่สำคัญมากๆเลยคือ แก่นความคิดที่เขาพยายามสื่อสารมาตลอดว่า จริง ๆ แล้วปัญหาเกิดจากคนไม่ใช่ผีนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก
อันนี้จับใจความได้ชัดเลยค่ะ เหมือนเขาพยายามดึงคนกลับมาสู่ความเป็นจริง ให้มองตัวเองก่อนใช่ไหมคะ ให้ใช้เหตุผล
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งถ้ามองในมุมจิตวิทยา มันก็เชื่อมโยงกับเรื่องจุดควบคุมภายในหรือ internal locus of control ได้ไหมคะ
โอ้เชื่อมโยงได้ดีมากเลยครับ คือแนวคิดจุดควบคุมภายในเนี่ย มันคือความเชื่อว่าเราสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ จัดการปัญหาได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ไปโทษปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้ อย่างโชคชะตาหรือสิ่งลี้ลับต่างๆ
ค่ะ
การที่คุณหมอบีเน้นย้ำว่าปัญหาเกิดจากคนเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในการแก้ปัญหาหรือ empowerment นะครับ ลดความรู้สึกว่าเป็นเหยื่อลงไป
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ใช่แค่ผู้ตามเนี่ย เราก็จะกังวลน้อยลง เพราะรู้สึกว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้าง เป็นการปรับมุมมองที่ดีเลยนะคะ แล้วที่เขาเคยพูดว่าสัมผัสพิเศษเนี่ย มันฝึกฝนกันได้ อันนี้ล่ะคะ
อันนั้นก็ยิ่งตอกย้ำแนวคิดนี้เข้าไปอีกครับ คือเป็นการลดทอนความลึกลับลง ทำให้เรื่องพวกนี้มันดูเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่พัฒนาได้ ไม่ใช่เป็นพลังพิเศษที่แบบว่าฟ้าประทานมาให้เท่านั้น
อือหือ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการเปลี่ยนบทบาทของเขาที่หันมาเน้นเรื่องปัญญาและการพึ่งพาตนเองมากขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมของคุณหมอบีแล้วนะคะ แต่ทีนี้ไอประสบการณ์ที่คนเราเจอจริงๆล่ะคะ ที่ว่าเห็นนั่นเห็นนี่ รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครอยู่ทั้งๆที่วิทยาศาสตร์ก็พยายามอธิบายอยู่เรื่อยๆ เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ครับ คือมันมีคำอธิบายทางกลไกสมองแล้วก็จิตวิทยาหลายอย่างเลยนะครับ เอาที่เจอกันบ่อยๆก่อน อย่างเช่น ผีอำหรือ sleep paralysis เนี่ย
ค่ะ อันนี้เจอบ่อยจริงค่ะ
ครับ จริง ๆ มันคือภาวะที่สมองส่วนหนึ่งของเราตื่นแล้ว แต่ว่าร่างกายมันยังขยับไม่ได้ชั่วขณะนะครับ มันเหมือนเราฝันทั้งที่ตื่น
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งภาวะนี้มันทำให้เกิดภาพหลอนหรือเสียงหลอนที่ดูน่ากลัวมากๆได้เลยครับ
ที่สมองกับร่างกายมันไม่ซิงก์กันพอดี แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ นอกจากผีอำ
มีครับ มีอีกหลายอย่างอย่างเช่น ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า pareidolia
พาไรโดเลีย
ครับ pareidolia คือภาวะที่สมองเราถูกโปรแกรมมาให้มองหารูปแบบที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เช่น การเห็นหน้าคนในก้อนเมฆหรือเห็นรูปร่างอะไรบางอย่างในเงามืด คือสมองเราพยายามจะหาความหมายในสิ่งเร้าที่มันคลุมเครืออยู่ตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนสมองพยายามจับคู่รูปแบบ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของอคติทางความคิด หรือ cognitive bias ด้วย อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะอคติยืนยัน หรือ confirmation bias
อคติยืนยัน หมายความว่ายังไงคะ
คือสมมติว่าถ้าเราเชื่อเรื่องผีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมพอได้ยินเสียงกุกกักแปลกๆตอนกลางคืนเนี่ย เราก็จะเผลอคิดไปก่อนเลยว่า เอ๊ะ สงสัยจะเป็นผีแน่
อืม ค่ะ
ๆ สมองเรามันมีแนวโน้มจะเลือกรับข้อมูล หรือตีความสิ่งต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับ หรืออย่างอคติเข้าข้างตนเอง self-serving bias อีกอัน
อันนี้เป็นยังไงคะ
ก็คือเวลาทำอะไรสำเร็จ เราก็มักจะคิดว่าเป็นเพราะเราเก่ง แต่พอทำอะไรพลาด หรือเจอเรื่องไม่ดี ก็อาจจะโทษปัจจัยภายนอก เช่น โทษว่าดวงไม่ดี หรือบางทีก็ผีแกล้งอะไรแบบนี้ แทนที่จะมองปัจจัยที่เราพอจะควบคุมได้
เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนมีฟิลเตอร์ในความคิดตัวเองเลยนะคะเนี่ย และปัจจัยอื่น ๆ อย่างเรื่องอารมณ์หรือว่าวัฒนธรรมมีผลด้วยไหมคะ
มีผลมากเลยครับ อย่างอารมณ์ โดยเฉพาะความกลัวหรือความเครียดเนี่ย มันยิ่งทำให้เราอ่อนไหวต่อสิ่งกระตุ้นรอบตัวมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มจะตีความในแง่ลบได้ง่ายขึ้นด้วย
อืม
บวกกับบริบทสังคมไทยเราที่มีความเชื่อเรื่องผี เรื่องวิญญาณ ฝังรากลึกอยู่แล้ว สื่อต่างๆ ก็ยังนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้อยู่เยอะแยะ วัฒนธรรมและความคาดหวังจากสังคมเนี่ย จึงมีส่วนอย่างมากเลยครับ ที่ทำให้ประสบการณ์เหล่านี้มันดูจริงจัง และเป็นเรื่องรู้ได้เฉพาะตนสำหรับหลาย ๆ คน
โหสรุปแล้วเรื่องความเชื่อประสบการณ์เหนือธรรมชาตินี่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ มันโยงใยกันไปหมด ทั้งการทำงานของสมอง จิตวิทยาพื้นๆของเรา อคติต่างๆ อารมณ์ แล้วก็บริบทวัฒนธรรมที่เราอยู่ด้วย
ครับผม
ซึ่งกรณีของคุณหมอบีเองก็เหมือนสะท้อนความพยายามที่จะเชื่อมโยงความเชื่อดั้งเดิมเหล่านี้ เข้ากับหลักการที่เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น แล้วก็เน้นการพึ่งพาตนเอง
ถูกต้องเลยครับ คือแม้วิทยาศาสตร์จะพยายามอธิบายกลไกหลาย ๆ อย่างได้ แต่ความเชื่อเหล่านี้มันก็ยังคงมีความหมายทางวัฒนธรรม และมีความหมายส่วนบุคคลสำหรับคนจำนวนมาก การทำความเข้าใจเบื้องหลังทางจิตวิทยา จึงไม่ใช่การไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นการช่วยให้เราเท่าทันความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้ดีขึ้นมากกว่าครับ
ค่ะ พอฟังทั้งหมดนี้แล้วก็น่าคิดต่อนะคะ เกิดคำถามส่งท้ายขึ้นมาในใจเลยว่า ถ้าความเชื่อส่วนตัวของเรา กลไกทางจิตวิทยา แล้วก็อิทธิพลทางวัฒนธรรมรอบตัวเนี่ย มันสามารถร่วมกันสร้างประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่ดูเหมือนจริงมากๆ ขึ้นมาได้ขนาดนี้
ครับ
มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่า ความเชื่ออื่น ๆ ที่เรายึดถือมาก ๆ ในชีวิต แม้แต่เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับผีสางวิญญาณเลยก็ตามเนี่ย ก็อาจจะมีส่วนที่เราสร้างหรือตีความขึ้นมาเองมากกว่าที่เราจะเห็นความจริงแท้ ๆ อย่างที่มันเป็นจริง ๆ ก็น่าเก็บไปคิดต่อดูเหมือนกันนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ